สวัสดีครับผมร้านเคลอบอะไหล่รถยนต์ครับ วันนี้เนี่ยก็อยากจะมานำเสนอในส่วนของ ตัวคอมแอร์รถยนต์คอมเพรสเซอร์นะครับเป็นแบรนด์ของ MOTEO เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น ซึ่งทางร้านของเราเนี่ยก็ได้มีการ คัดเลือกสินค้านะครับที่มีคุณภาพแล้วก็นำมาเสนอจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าทุกๆท่าน วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวนะครับเป็นตัวสินค้าของ รถยนต์รุ่น บี ที ห้าสิบ Pro นะครับหรือว่าตัว Ranger T หก เครื่อง สองพันสอง อ่าเรามาดูสินค้ากันนะครับ ตัวคอมแอร์รถยนต์ อันนี้เป็นงานใหม่มือหนึ่งนะครับ ผ่านการ คิว ซี มาเป็นที่เรียบร้อย ในในส่วนของคุณภาพคุณภาพมาตรฐานนะครับผม แล้วในชุดเนี่ยก็จะมีใบรับประกันสินค้ามาให้ทั้งหมด หนึ่ง ปีนะครับ ภายใต้เงื่อนไข ก็หากลูกค้าท่านไหนที่สนใจต้องการที่จะเปลี่ยนคอมแอร์รถยนต์ แล้วอยากได้ของใหม่ที่มีคุณภาพ เกรดญี่ปุ่นพรีเมียมเนี่ยก็ติดต่อสอบถาม ทางร้านของเราเข้ามาได้ครับ เคลอบอะไหล่ยนต์สวัสดีครับ